ไปดูความคืบหน้านะครับกรณีของพระที่ประกาศละสังขารที่จังหวัดชัยภูมินะครับล่าสุดก็มีหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะครับเมื่อวานนี้กรณีของพระรูปนี้นะครับเพื่อที่จะหาคำตอบนะครับว่าหวั่นเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะครับทางนี้พระครูปริยัติเขตคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอคอนสารจังหวัด
ครับ
ชัยภูมิเจ้าอาวาสวัดป่าเรไรพร้อมด้วยนายสุนันท์ศรีสุขเจ้าหน้าที่พุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมิและพันตำรวจเอกพงศักดิ์สุขอิ่มผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคอนสารเดินทางไปที่วัดเวฬุวันตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารเพื่อเข้าตรวจสอบกรณีที่พระครูเวฬุวันจันทรังสีหรือหลวงพ่อพิมพ์ประกาศละสังขารภายในโลงศพซึ่งเมื่อเดินทางไปถึงนะครับทางคณะลูกศิษย์ก็ได้ขอพูดคุยถึงเจตนาของหลวงพ่อก่อนที่จะยินยอมให้ขึ้นไปด้านบนของกุฏิ ล่าสุดนั้นทางพลตำรวจตรีพินิจมณีรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลก็ขึ้นไปเจรจากับหลวงปู่พิมพ์ซึ่งนอนอยู่ในโลงศพข้างกุฏิให้ล้มเลิกความคิดที่จะละสังขารและขอให้อยู่ดำรงธาตุขันธ์บำรุงศาสนวัตถุสืบพระศาสนาสืบไปซึ่งก็ปรากฏว่าหลวงปู่พิมพ์นั้นยินยอมตามที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิได้ร้องขอนะครับจากนั้นจึงให้เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลคอนสารตรวจร่างกายเบื้องต้นซึ่งก็พบว่าความดันและสุขภาพของหลวงปู่พิมพ์นั้นปกติดีทุกอย่างครับจากนั้นลูกศิษย์จึงได้พยุงร่างกายของหลวงปู่พิมพ์มาขึ้นรถพยาบาลของโรงพยาบาลคอนสารเพื่อนำหลวงปู่ไปรับการรักษาตัวก่อนที่จะไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นขณะนี้ทางวัดนะครับได้ประกาศว่าขอให้ลูกศิษย์เดินทางกลับภูมิลำเนา หลวงปู่มีอาการอาพาธเท่านั้นส่วนกำหนดการที่จะมีการเผาศพนั้นยกเลิกทั้งหมดแล้วนะครับ